โอ้ยสบายดีเด้
อ่ะสบายด
สบา
ี
อเนาะ
ยดีเด้อ
ป้ามาพร้อมกันสี่คนสี่สาว
สี่คน อันนี้คือลูกสาวหมดบ่
แม่น
อืมอ่ะก่อนอื่นเนาะมาครั้งแรกกะ
คือดึกถิ่มมันลูกเงินนะเอาได้ไหม
<laughs> เอาทางว่าได้
เอา
เอ้ยอ่ะก่อนอื่นก็ขอสิขออนุญาตถามชื่อก่อนเด้อในฐานะฐานะมาครั้งแรกอ่าชื่อว่าแนวใดเนาะ
ชื่อสาวลาย
สาวหลาย
แม่น
โอ้อายุจักปีเลย
สามสิบแปดปี
อายุสามสิบแปดปีอืมคือนั่งอยู่นี่คือลูกๆหมดบ่
แม่น
ลูกทั้งทั้งหมดมีจักคนลูกทั้งหมดเนี่ย
มีห้าคน
มีห้าคนอื
ว่าดังๆเด้อเด้ออย่าเพิ่นบ่ได้ยินเด้อเพิ่นบ่มีไมค์ <laughs> แม่น
ม <laughs> เฮาเพิ่นบอกเฮาก็บ่มีไมค์เนาะ อืมทั้งหมดมีห้าคนอ่าอีกสองคนไปไสอีกสองคน
เจ้าคนผู้หนึ่งก็อยู่อันนั้น อยู่วัด
อยู่วัดเพิ่นไปเฮ็ดหยังอยู่วัดนะ
เพิ่นก็คุณแม่เพิ่นให้ไปเรียน
อื
อื
ม
ม
อืม
อ่ะแล้วทางพ่อเพิ่นไปไสพ่อเพิ่น
ปะกัน
พากันซึ่งเอื้อยนี่ก็อ่าเคยในนามก็คือเป็นแม่ฮ้างบ่
แม่น
อืม
โดย
เป็นจั่งใดปะกันมานี่ดนแล้วบ่
ได้สามปีแล้ว
เนาะแบบว่าทางเพิ่นก็เลยเลิกลากันหั้นนะทางสาวเมยก็มาเป็นเทื่อที่สอง
อืม เทื่อที่สองบ่ซะเมย
อื
แม่นแม่นแม่น
ม
อืมๆอ่ะๆ
บัดนี้ลูกสามคนนี้มีชื่อหยังแหน่นี่
นางฟ้าใสนี่นางพิมพ์ใจ พิสมัย
โอ้ ฟ้าใส
พิมพ์ใจพิสมัย
พิมพ์ใจ พิสมัย
อ่าชื่อนี่สร้างของขนาดเนาะ
เออ
อืม
ก็คือปะร้างกันแล้วเนาะกับผู้เก่า
แม่น
อืมเป็นจั่งใดอ่าในปัจจุบันนี้ก็คิดอยากสร้างใหม่อีกบ่
ก็คิดอยู่
คิดอยู่แม่นบ่อืมถ้าหากว่ามีผู้สิมาสร้างนี่เอาบ่
อ้าว เพราะว่าตัวเองก็อยู่ตัวคนเดียวเนาะ บ่แม่นบ้านเกิดอยู่นี่มาอยู่นำผัว ผัวปะแล้วก็บ่มีผู้นำพา
อื
เฮ็ดเวียกเฮ็ดการ
ม โดยโดยโดย
การเบิ่งแยงลูกเต้านะ ลูกเต้าก็หลายคน ตัวเองก็รับผิดชอบคนเดียวบ่ไหว
โดยโดย คือลูกเต้าสี่ห้าคนนี่คือดูแลผู้เดียวเลย
แม่น
เออเอาผัวเพิ่นบ้านใดผัวน่ะ
บ้านดงมะงิ้วนี่
บ้านบ้านนี้แต่แต่ทางเอื้อยเด้ซะ
ข้อยอยู่บ้านชมพูเมืองอาจสะพร
คือมาอยู่นำผัวผัวปะแล้วก็ยังอยู่นี่อยู่บ่
ขออนุญาตรีบไมค์เด้อเด้ออย่าว่าคอยโพด <laughs> เออ
ผัว ผัวปะแล้วก็อยู่นี่แหละ
อยู่นี่เลยบ่
แม่น
บ้านนี้คือเพิ่นมอบให้เลยบ่บ้านนี้
ตัวนี้หั้นมันเป็นดินของแม่ซื้อให้
อื
ซื้อให้แต่โดน
อ๋อ
ม
แล้ว
โดยโดยโดย
โดย
เป็นใดลูกสาวบ่ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
เอ้ยเพิ่นมารับ เอ้ยมารับเอา ไปโรงเรียนนั่น
อ๋อไปเรียนอยู่ไสเกาะ
อืมสิไปเลยบ่นี่นะ
อยู่ในบ้านนี่
ในนี่นะ
อืมสิไปแล้วบ่นี่นะเออเอาคันอยากคันเพิ่นอยากไปโรงเรียนก็ให้เพิ่นไปก็ได้เด้อ
เออใกล้ๆแม่น
อ่าอ่ะน้องหล้าเอาไปซื้อขนมไปโรงเรียนอ่าโดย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 อืมก็คือเพิ่นเข้าโรงเรียน
ไปโรงเรียนซะลูก
อืมไปโรงเรียนซะเพราะเวลานี้มันก็จั่งใดรอบบ่ายรอบสองแล้วเนาะ
แม่นแม่น
อ่าย้านไปโรงเรียนบ่ทัน
ไปนะลูกไปโรงเรียนไป
<laughs>
อืม
ไปโรงเรียนแล้วไปโรงเรียน
เราเพิ่นก็สิไปโรงเรียนเนาะจงไว้แต่สองลูกน้อยเพิ่นนี่
โดยโดย เพิ่นเพิ่นยังบ่ได้เข้าโรงเรียนพู้นนี่ <laughs>
เออคนนี้ก็ไปน้ำเอ้ยนั่นแหละไปก็ได้บ่ไปก็ได้ล่ะ
ไปนำกันบ่บัดนี้ เออ
อืม
ไปบ่ไปบ่เลย
อืม
ไปก็ไปซะ
อ่ะไปไปโรงเรียน
แซ่บบ่
เออไปโรงเรียนเดี๋ยวไปไปสายเดี๋ยวครูเพิ่นร้ายเด้อห่าช่วงนี้บ่แม่นช่วงหน้าเสังแล้วบ่ช่วงนี้
แล้วไป แม่เพิ่นเซ็ง
อืม
ก็มารับมารับน้องไปเซ็ง
อืมแม่นแหละเนาะอ่ะ
อืม
ก็คือเข้าเรื่องเอื้อยต่อเนาะก็คือทางเอื้อยนี่ก็พร้อมที่จะสร้างครอบครัวอยู่แล้วเนาะอืมอยาก
แม่น
ก็
ได้คนทางใดบัดนี้
ก็ <laughs> ก็บ่ได้ว่าอยากได้ทางนั้นทางนี้เนาะคันว่าเพิ่นรับลูกรับเต้าได้ฮักแพงพร้อมที่จะมาดูแลแบบพร้อมที่จะทุกข์ยากไปด้วยกันอิหยังประมาณก็บ่ได้ติว่าทางใดก็รับได้
โดย อืมขอขอแต่ว่ามีอ่าคนใดคนหนึ่งเนาะพร้อมที่จะสร้างจะสาไปกับเราอ่าพร้อมแบบว่าบุกเบิกไปนำกันเนาะ
อืม
ก็คือเราก็พร้อมเปิดใจให้เพิ่นคุยเนาะ
อืม
อืมอือๆเรื่องอายุเด้อยากได้หลายปานใดอายุเพิ่น
ก็บ่ติเนาะส่ำพอสร้างพอสาได้ <laughs> ห้าหกปี
อืม
ลงมา
เอาอย่างน้อยก็
สี่สิบขึ้นเมื่อเนาะ
ส่ำอายุส่ำกันได้บ่
ได้
ต่ำอายุต่ำกว่าเดะ
ก็ <laughs> ก็คือคือสิบ่มีดอกเนาะบ่มีผู้ใดสิอยากได้แบบคนแก่เนาะ
อ่า ก็ก็บ่แน่เนาะคุมื้อนี้ก็ข่าวมันก็มีอยู่เนาะผู้หนุ่มเอาผู้ผู้เฒ่าผู้เฒ่าเอาผู้หนุ่มหั้นนะมันก็มีอยู่
แม่น
อืมอันนี้เราก็ถามเผื่อไว้เผื่อว่ามีเนาะตัวนี้
แม่น
อืมแต่ถ้าเป็นไปได้ก็ขออายุหลายกว่าแหละเนาะ
คือใน
<laughs>
อืม
ครอบครัวเอื้อยนี่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
เฮ็ด
อืม ข้าวน้ำแต่ละปีนี่พออยู่พอกินอยู่บ่
ก็บ่ค่อยสิพอนะฮอดเดือนห้าเดือนหกก็หมดแล้ว
อื
เดือนหกเดือนเจ็ด
ม
ปีหนึ่งได้หลายปานใดข้าว
ไปเฮ็ด แล้วแต่เราไปเฮ็ดนาเพิ่น
โดย
ถ้าเฮ็ดนาเพิ่มแล้วได้หลาย
นาเพิ่นไปเฮ็ดนาหมู่น่ะนา
ไปเฮ็ดนาเพิ่น
นาเพิ่น
อืม
อ๋อแต่ว่านาเจ้าของเองนี่มีบ่
มีก็บ่หลายมีน้อยหนึ่ง
มีน้อยหนึ่ง
โดย
มีสองสามไร่
เฉพาะนาเจ้าของนี่ได้จักสอบ
ก็บ่ได้หลายประมาณสิบสิบปลายศอก
ประมาณสิบปลายสอบเฉพาะนาเจ้าของเนาะอืม
พอเนาะ พอจั่งว่ากินฮอดประมาณเดือนห้าเดือนหกก็เบิดเนาะ
อืม
อีกอย่างเด็กน้อยเพิ่นกำลังกินเนาะแบบนี้หั้นนะ
โดยโดย โดย
เด็กน้อยกำลังกินผัดว่าแพงแหล้ว
ลูกลูกซ้ำลูกแต่ละคนนี่มีอายุจักปีแหละ
ลูกกกสิบแปดปี
สิบแปดปี
ผู้กกเนาะ
ลูก ผู้ที่สองสิบเอ็ดปี แล้วก็ผู้ที่สามเก้าปี
สิบเอ็ดปี เก้าปี
แล้วก็แปดปี แล้วก็หกปี
แปดปี หกปี
อื
ว้า
ม
มีแต่ละปีแต่ละปี ว่าซั่นซะเนาะ
โดยโดย
แต่ว่าผู้สิบแปดเพิ่นนี่ไปไสตอนนี้
เพิ่นก็ไปรับจ้าง รับจ้างแบบอันช่วยเพิ่นแบบไปซ่อมรถซ่อมหยังร้านซ่อมแปลง
อื
แต่ว่าแบบว่าแบบเพิ่นมีงานมีหยังแล้วเพิ่นให้ไปช่วยจั่งซี้แล้วก็เพิ่
ม
ผู้ชายบ่
นเรียนนำ แม่น
ลูกชาย
แม่น
ลูกชายเป็นลูกกก อืม
เพิ่นไปเรียนนำแหน่เรียนอยู่แนนั้นแหน่
โดยโดย
หาซ่อม
อือๆๆๆ ก็ยังดีเนาะที่ว่าลูกชายเพิ่นก็ยังหายังสร้างเนาะ สมมุติว่าเพิ่นหามาได้เงินมาเพิ่นยื่นให้แม่อยู่บ่
ให้
ให้อยู่เนาะ
เพราะว่าแม่ผัดน้องไปโรงเรียน ไปช่วยแม่เพิ่นก็ให้อยู่
อืม
อืม
สิ่งของเครื่องใช้ในเรือนเดะสะมีหยังแหน่ที่แบบ อ่า ต้อง ต้องใช้แต่ว่ามันบ่มีหั้นนะ
ก็มีอยู่รถ
รถหยัง
รถจักร
รถจักร
อือ มีรถจักร
บ่มีรถขี่บ่มีรถเดินทางตอนนี้
แม่น เวลาแบบน้องแบบบ่สบงสบายหยังก็ยากในการที่พาไปหาหมดหาหมอ
อืม ก็คือยากในระหว่างในการเดินทางเนาะ
แม่น
ไปนั่นไปนี่มาแล้วยากเนาะ อืม อือๆ <coughs> ก็คือสมมุติว่า อ่า ข้าวกินเบิดนี่ ไปได้ไปหากู้หายืมบ่หรือว่าแนวใด
ยืม
หายืมเอา
น้ำ
ยืมนำอ่า
น้ำใน
คนในบ้านนี่บ่หรือว่าเมือยืมอยู่บ้านตัวเอง
ยืมยืมเข้าออกดอก
น้ำในตุก
ยืมเขาออกดอก ก็คือยืมถังหนึ่งออก ออกมาใช้เป็นสองถังแม่นบ่
แม่น
ยืมถังใช้สองจั่งซี้แม่นบ่
โดย
อ๋อ อือๆๆ บัดนี้อยู่ในเรือนนี่ก็ไฟฟ้าไฟหยังก็มีใช้เบิดบ่
มีกันข้าวน้ำปลานี่
ต่อจากเรือนป้า
แม่น
แต่ว่าบ่แม่นเจ้าของตัวเอง
ก็ยังยังบ่ บ่แม่นของตัวเองยังติดหนี้เพิ่นอยู่ ขอข้าวนำเพิ่น
อืม
ก็อาจสิจ่ายไปหาได้แล้วก็จ่ายไปตามหลังประมาณนี้
อ๋อ
โดย
อือๆๆ
มาขอข้าวนำเพิ่นป้าหลังเพิ่นเป็นครู เพิ่นก็ใจดีอยู่ เพิ่นใจดีเพิ่นก็ว่าให้ข้าว
อืม
ถ้าเรามีเงินแล้วก็จั่งมาให้เพิ่น
ดีดี อืม
โดย โดย โดย
เดือนหนึ่งถ้าให้นี่หลายปานใด
ก็ข้อยบ่มีเงินดำเงินเดือนแล้วแต่หาได้ยามตัดอ้อยปลูกมันปลูกหยังมีเพิ่น อั่น จ้างก็สิให้เพิ่น
เอาง่ายง่ายคือถ้ามีงานรับจ้างเราค่อยไปหาแม่นบ่ อ่า แล้วคือทุกมื้อนี้ได้ไปเฮ็ดหยังอยู่บ่ทุกมื้อนี้
ซุมื้อนี้ก็บ่มีแต่ช่วงนั้นก็มีงานตัดอ้อย งานตัดอ้อยงานแบบเก็บกู้มันจั่งซี้น่ะ ไปเก็บมันเก็บหยังแล้วได้ไป
โดย
แต่ตอนนี้
อื
อืม
ก็มันก็บ่
ม
มีงานแล้วก็ได้อยู่ มีแต่หากินหายากสู่ลูกกิน
อ๋อ เพิ่น เพิ่นก็บ่ได้ว่าจ้างปลูกมันปลูกหยังบ่ซะ
มันช่วงนี้เพิ่นเก็บกู้หมดแล้ว ยังบ่ทันได้ปลูก
เนาะยังบ่ทันได้ปลูกบ่
ก็
อ๋อ
บ้านเรามันก็บ่ค่อยสิมีงานปานใดเดะ ส่วนหลายก็แบบเพิ่นเอารถเอาหยังไปไถ คนงานก็หลายก็มันบ่ฮอดบ่ถึง
อืม
มันสบายแล้วคุมื้อนี้เนาะ
เรา
โดย
อือๆๆ
บัดทีนี้แบบว่าลูกผัวเพิ่นก็บ่ได้ช่วยแบบเลี้ยงลูกบ่ อืม
โดนๆยามเพิ่นมาเพิ่นก็ให้อยู่ห้าพัน สิบพัน ซาวพันแบบนี้แหละ แต่ยามเพิ่นมาเพิ่นมาแวะมาหาลูกหาเต้าแต่ว่าก็บ่ได้ให้เมียนะให้ลูกหั้นแหละ
อืมอือๆโดย อื
แต่แต่สำหรับเอื้อยยังคิดฮอดเพิ่นอยู่บ่
ม
ก็คิดฮอดก็เพิ่นบ่กลับมาแล้วเดะ
แล้ว
โดย
ก็เลยว่า
สาเหตุหยังจึงว่าเฮ็ดให้ต้องเลิกรากันลูก ลูกสี่ห้าคนแล้วก็
เพิ่นส่วนหลายช่วงนั้นเพิ่นสิลิ้นไพ่ อั่น ลิ้นซื้อเลข ซื้อเลขแล้วก็แม่นกินเหล้ากินหยังแบบหาเงินก็มีแต่ซื้อแต่เลขแบบนี้แหละ
ติดเลข
อื
พนัน พนันบวกใส่สุรา
ม
อืม เหล้าก็กินอยู่มีส่วน
เออ
แต่
โดย
ส่วนหลายมีแต่เลข หาเงินได้ก็มีแต่เพิ่นแต่ไปซื้อเลข
โอ
อื้
ติดเลขเนาะ
ม แบบว่าเป็นคนมักเสี่ยงดวงเนาะ
เคยได้อยู่บ่
อยากรู้ทางลัดว่าซั่นซะ
บ่ค่อยได้
คันคัน
ถูกก็ถูกพอแต่ได้ อั่น ซื้อหั้นแหละ บ่เคยได้หลายจัก
ถ้า
อืม
เทื่อ
ถ้าว่าได้ก็คือสิบ่เลิกกันเนาะ
อืม
เอ้าย้านว่าบ่ได้ย้าน
<laughs> ก็ขออนุญาตแล้วเนาะตรงเลย
บ่ได้ยังว่าแฮ่ง ย้านแฮ่งถอยแฮ่งบุกเบิกแม่นบ่
แม่นแหละ
อ่า บ่ได้ถ้าแฮ่งตื่มใส่แม่นบ่
อืม
มีเท่าใดคนใส่คนใส่
แต่ก็จนติดหนี้ติดสิน
อืม
อืม
มาแหล้ว นำใช้กันตะพึดตะพือ
เด้อ
อื
อืม
ก็บ่ได้มีดอกส่วนอื่น
ม
อืมอืมอืม
ซื้อเลขติดเลขหนัก
อืม แต่ว่าการเลิกรานี่ทางทางเอื้อยบ่เป็นคนเลิกราหรือว่าแนวใด
ก็หลายเทื่อแล้วเนาะเว้ากันแล้วก็มันก็ยังคือเก่าก็ไปกันบ่ได้ก็
อา
เขาก็สิอยากเลิกคือกันกับเรานี่แหละคันเขาบ่อยากเลิกเขาก็คือสิบ่เฮ็ด
ก็ยังเฮ็ดใส่เนาะ เลิก
คือสิเปลี่ยนนิสัยว่า
คือ
ใส่เรา
ซั่นซะเนาะ
สิเปลี่ยน แม่น
เขาก็ควรสิเปลี่ยนหาเราหั้นนะ
โดยโดย
อือเขาบ่เปลี่ยนก็เขาก็สิอยากเลิกแหละ
เพราะว่า
ความหมายเราก็บ่อยากเลิกดอก เพราะว่าเราก็ได้ลูกได้เต้าหลายนำกันแหละ
ถ้าเพิ่นกลับมานี่สิต้อนรับเพิ่นอยู่บ่
ก็เพิ่น ก็ ก็ยากว่าบ่ยากแหละ เพราะว่าหลายเทื่อเราก็เคยให้อภัยผัว เมื่อก่อนเราก็อยู่บ้าน อยู่บ้านเราเราก็นำผัวมานะ มาอยู่บ้านพี่
อืม
คือ
น้อมเอาใจผัวเนาะ
อืม พอมาอยู่แล้วก็ยังคือเก่าหั้นนะ บ่มีการเปลี่ยนแปลง
บ่เปลี่ยนบ่แปลงเนาะ
อืม แล้วก็เราก็จำเป็นแล้วก็อยู่ตัวโดดเดี่ยวคือแบบนี้แหละก็บ่มีพี่มีน้อง
มีแต่ โดย อืม
ปกติก็บ่มีอยู่แล้ว มีตัวคนเดียว แต่ซั้นก็เอาลูกหลาย เอาเพื่อว่าไว้พอได้อาศัย
อืม
ว่า
อนาคตซะเนาะ เว้าเรื่องอนาคตซะ อ่า ยกตัวอย่างคือลูกผู้ใหญ่นี่ก็พึ่งพาอาศัยได้แล้วแม่นบ่
พอได้ พอได้เป็นหมู่เป็นคู่ซี้ ตัวเองก็บ่มีพี่มีน้องแหน่ มีตัวคนเดียว
อืม
บ่สิเอาหลาย
เป็นจั่งใดการเลี้ยงลูกเพื่อสิใหญ่มาแต่ละคนนี่
ลำบากแรง
ลำบากเนาะ
ลำบากแรงแม่นบ่
ลำบากแรงอะ ลูกใหญ่ลูกก็อยากไปโรงร่ำโรงเรียน
ก็คือลูกแต่ละคนนี่ได้เข้าโรงเรียนเบิดบ่
ได้เข้า เทื่อเข้าเทื่อบ่ได้เข้าหั้นนะ
เออ ผู้เข้าแหน่ผู้บ่เข้าแหน่
ยามว่ามี มีแม่มีการมีงานไปบางเทื่อก็ให้ไปช่วยแม่นำก็บ่ได้ไป
ให้คนซื้อน้ำก่อนน่ะบ่ไหวเด้อเฮ้ย ไปขายพุ่นน่ะไปซื้อน้ำก่อนน่ะบ่ไหว
อืม
อ๋อ ถ่ายบ่ได้
คันว่าแม่แบบได้ไป
โอ้ยนะ
ร้อนแล้วโทรศัพท์
รับจ้างรับหยังอิหยังก็บ่ได้ไป
อีกเนาะ
โดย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 
ขายได้แต่ว่า
แต่ถ้าหากว่าเรื่องการจะสร้างคู่ใหม่เนาะ
ไอ้นะ
ถ้าหากว่าเพิ่นเห็นคลิปนี้แล้วนี่เพิ่นอยาก
ไม่เด้งอีกนะให้เด้อ
สร้างครอบครัวหรือว่าสร้างคู่สร้างสากันแบบ
เอ็นซีดีก็เลย
ในรูปแบบไวไวนี่พร้อมอยู่บ่
พร้อม
พร้อมเสมอแม่นบ่
พร้อม
ถ้าหากว่าเพิ่นมา อ่ะ ตกลงปลงใจเนาะ อยากมาขอในเร็วเร็วนี้ก็ได้แม่นบ่
ได้
เออ
เพราะว่าข้อยก็ขาด
ขาด
คนนำพา
ขาดอ่าขาดคนนำพาอยู่แล้วเนาะ หรือว่าขาดเสาหลักอยู่แล้วเนาะ ก็คือในใจก็อยากได้อยู่แล้ว
อืม
อืม แต่ถ้ารอบนี้ถ้าจะสร้างครอบครัวอีกเทื่อหนึ่งนี่ ต้องเป็นคนแบบใด นิสัยแบบใด
ก็นิสัยดี รักแพง
ขอนิสัยดี รักแพง
ลูกเต้า
ลูกเต้า อ่า มีหยังอีกบ่ข้อกำหนดให้เพิ่นแหน่
ก็เราในสิ่งที่เราเป็นนี่เนาะ
ก็
อ่า
ครับ สิ่งที่เราเป็นนี่ล่ะ
เพราะว่า
เราทุกข์เรายากเนาะ เราก็แบบบ่ได้เป็นคนงามคนหยัง
โดย
ก็คือเห็นหั้นแหละ ก็บ่อยากให้ติกัน
โดย
คันว่ามี
อืม
คันบ่มีแล้วก็ <laughs> บ่เป็นหยัง
ถ้าเว้าเรื่อง อ่า ตามจั่งใด
ลูกเต้าหลาย
<coughs> ลูกหลายเนาะ เอาที่ลูกหลายก็เพื่อว่าอนาคตข้างหน้าซะเนาะ
อืม
อ่า
ตอนนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วเนาะ มาเอาก็ถือว่าสบายอยู่ดอก <laughs> แม่นได้ใช้เลย
ได้ใช้ได้ อ่ามาได้ใช้เวียก แต่ว่าทางลูกผู้ใหญ่นี่เพิ่นบ่ขัดหยังบ่กับการที่ทางแม่นี่สร้างครอบครัวอีกนี่
บ่ บ่มีปัญหา เราก็บ่รู้คือกันเนาะว่าลูกเพิ่นใหญ่เพิ่นก็สิไปอยู่นำลูกนำเมียบ่
บ่มีปัญหาแม่นบ่
เพิ่น เราก็บ่รู้คือกัน
อืม
โดย
อืม สมมุติว่าลูกสร้างครอบครัวก็ไปอยู่นำเมียก็มีเนาะ
แม่น
อ่า
เราก็ขาดพี่ขาดน้อง บ่มีพี่มีน้องก็บ่มีบ่อนพึ่งพาอาศัยหั้นนะ
เออ
โดย
เออ
ถ้าว่าสร้างอีกครั้งหนึ่งนี่ ถ้าเพิ่นชวนไปอยู่นำไปบ่
ก็คันแม่นโซนหนักหนักก็บ่อยากไปหั้นแหละ เพราะว่าดูตนลูก
อืม
ลูกทางนี้ก็ยังบ่ทันมีครอบมีครัวนะ
โดย
ถ้าแบบ อ่ะ ในกรณีเพิ่นจะรับเลี้ยงลูกเฉพาะลูกผู้ที่น้อยนี่ ผู้ที่ยังเรียนบ่จบนี่เพิ่นเอาไปดูแลนำนี่ แต่ว่าผู้ใหญ่นี่อาจจะอยู่เรือนหรือว่าอาจจะหางานให้เพิ่นเฮ็ด
เรือนอยู่ อยู่เรือนก็แบบว่าเพิ่นยังบ่ได้เป็นครอบเป็นครัว ก็เราก็บ่อยากปะ เพราะว่าอยู่นี่ก็บ่มีญาติพี่น้องนะ มีตัวคนเดียว
อืม
โดย โดย
บ่มีป้าบ่มีลุงหั้นนะ
โดย
อยู่ตัวคนเดียวก็บ่อยากปะลูกหั้นแหละ
โดย
อืม
อืม
ก็คือทางผู้ใหญ่เพิ่นนี่ยังบ่ทันมีครอบเป็นครัว แต่ถ้าว่าผู้ใหญ่เพิ่นนี่มีครอบเป็นครัวก็คือไปได้แม่นบ่
ได้
อืม ถ้าว่าเออ
คันเป็นไปหั้นนะ คันเป็นได้ คันเพิ่นรักแพงลูกเต้าก็ไปได้ คันเพิ่นรักแพง
โดย
อืม
เพราะว่าเรามีลูกหลายเนาะ เพิ่นรับเราได้ก็บ่เป็นหยัง
อืม
ก็ส่วนหลายก็บ่อยากไปหั้นแหละ คิดฮอดลูกผู้นี้ก็บ่มีไผ
โดย
แล้วก็บ่มีญาติพี่น้องอยู่
อืม
ถ้า
อยู่ตัวคนเดียวเราก็บ่อยากปะนะ ก็
ถ้าว่าเพิ่นรับเลี้ยงดูแลหมดเดะซะ เอาไปเบิดเลย ไปอยู่นำเพิ่นเบิดเลยนี่
ก็บ่อยากไปแหละ อยู่นี่ก็
คือเก่าบ่
พอแบบว่ามีเรือนมีหยังเด้
อ่า
มี
อ่า
อืมเว้าง่ายง่าย
เรือนมีหยัง
อ่า
ก็คือเราปะเรือนชานไร่นาเราบ่ได้เนาะ
อ่า
อ่า ตัวนี้คือหลักหลักเนาะ
เออ
ก็มีน้อยก็เป็นของเรา
ถ้าเป็นไปได้ก็
มันเป็นถิ่นฐานบ้านเกิด บ้าน
โดย
ที่มาอยู่ใหม่ ก็เราก็
โดย
มีส่ำนี้ บางเทื่อไปก็ ก็บ่อยากอันนั้นนั่นแหละ
อืมอือคือมันบ่คักในใจเนาะ
บ่อยากค้ำบ่อยากขาย
โดย โดย คันว่าเป็นไปได้นี่ก็คืออยากให้เพิ่นมาอยู่นำเนาะ มาสร้างมาสาอยู่พี้ คันว่าเพิ่นมาบ่ได้ก็เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ ไปมาหาสู่กัน
ได้
อ่า โดย ๆ เพราะว่าทางหนุ่มไทยเราคันว่าสิให้เพิ่นมาอยู่ลาวเลยก็เวียกงานอยู่ลาวก็จักสิเฮ็ดหยังเนาะ ทำมาค้าขายก็บ่คืออยู่ไทย <coughs> มาที่นี่บ่มีพี่น้องอยู่นี่น่ะ เวลาแบบว่าขากเขินแรงนี่ อ่า มีคนพึ่งพาได้อยู่บ่
อาศัยพื้นบ้านนี่แหละ
อื
บ้านใกล้เรือนเคียงนี้
ม
บ้านใกล้เรือนเคียง เคียงนี่แหละ
โดยโดย
อืมๆๆเพิ่นก็
เพราะว่าเราก็บ่มีพี่น้องอยู่นี่เด้
แบบว่าเราเดือดร้อนมาเพิ่นก็ช่วยเหลือเราได้บ่
ๆโดย
ก็
อืม
ก็หาหั้นแหละ หา
โดย
ปรึกษาเพิ่นก็แนวใดเพิ่นช่วยได้เพิ่นก็ช่วย
อืม
แนวใดเพิ่นช่วยบ่ได้เพิ่นก็บ่ได้
โดย
อ่ะ
ช่วย
โดย
ก็บ่ติกันเนาะการช่วยเหลือเนาะช่วยได้ก็
โดยบางทีเกิน
หนักหนาหลายเพิ่
ช่วยบ่
กำลังเพิ่นเนาะ
นก็ช่วยบ่ได้
อ่าแม่นๆๆก็คืออย่างตัวอย่างหั้นเนาะคือหมู่มาหาเราเราช่วยได้เราก็ช่วยเนาะถึงเราบ่มีก็มันอาจจะเป็นเราช่วยอาจเรื่องเงินเรื่องคำอาจจะช่วยบ่ได้แต่ว่าเราช่วยด้วยแรงได้เนาะอ่าก็คือในแบบรูปแบบนี้แหละอืม
อืม โดย โดย อันนี้ก็เป็นเรือนชาน อ่า ที่ว่าสร้างมากับผัวบ่เรือนหลังนี้
เรือนแม่แต่ก็ม้างหลายเทื่อแล้ว
เรือนแม่
ม้างสองเทื่อแล้วก็
อื
ทางเทิงสังกะสีอิหยังก็รั่วหมดแล้ว
ม
เพราะว่ามันเป็นเรือนเก่าเด้
อืมอือ
สังกะสี
ม้าง
โดย
ก็รั่ว
มาก็
โดย
เวลาฝนตกนี่มันสิบ่อั่น
หุบ
หุบแล่นเลยแม่นบ่
หุบแจนั้นแจนี้นี่
อา
เพราะว่ามัน มันเป็นเรือนเก่าม้างหลายเทื่อแล้วก็มันก็ซอด
อืม โดยโดย โดย
สังกะสี
ม้างหลายเทื่อก็ตอกรูใหม่เลยเนาะ
แม่น
อื
อ้าวเพิ่นสังกะสีแต่ก็เบิ่งไม้นี่ก็ถือก็ก็ยังพอใช้ได้อยู่ละไม้แต่ว่าหลังคานี่เนาะถือว่าหนักหน่วงเพราะว่านับมื้อนี่นับใส่สู่หน้าฝนแล้วเนาะนับมื้อนี้นะป๊า
ม โดย ปีสิมานี่ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
เฮ็ด
อืม ไผคาดไถให้
ลูกผู้สิบแปดปี
ลูกชายเนาะลูกชายผู้ใหญ่นั่น
อื ม เพิ่นก็คาดไถให้เนาะ บัดนี้ดำกับเพิ่นสองคนหั้นบ่
โดย
แม่นแล้วคือคือเราเห็นเมื่อกี้เนาะผู้น้อยก็เฮ็ดหยังยังบ่ได้เนาะหัวเพียงหัว
อืม โดยโดย
อ่าเก้าปีแปดปีบ่เจ็ดปีหกปีเนาะแม่นบ่อ่านั่นแหละก็ยังเฮ็ดหยังบ่ได้แต่ก็ยามดำนาก็ช่วยหิ้วมัดก้าก็น่าจะได้อยู่
โดย <chuckles>
อ่า ก็ประมาณนี้แหละอืม
โดย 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 อืม
ก็คือหลักๆก็คือขาดแต่รถจักรบ่เครื่องใช้ในเรือนของจำเป็น
รถจักรกับหลังคารั่ว
หลังคาเนาะอ่าถ้าเป็นไปได้เอาจั่งซี้ซะถ้าหากว่าอ่าคลิปนี้เนาะฮอดถึงผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็อยากให้เพิ่นช่วยเรื่องค่าเรือนซะเนาะ
อืม
โดย
อ่าเฮ็ดหลังคาใหม่หรือว่าเปลี่ยนสังกะสีใหม่ให้อ่าเพราะว่าช่วงนี้มันก็หน้าฝนมันก็จะลำบากอีต้นแต่ผู้น้อยเนาะว่าพื้นซะ
โดย
กับน้องนุ่งนะ อันน้องนุ่ง
อ่า
อืม
ไปโรงเรียน
นั่นแหละ
ค่าร่ำค่าเรียน ค่าข้าวต้ม
โดยโดยโดย
อืม
ขนม
โดย มื้อหนึ่งให้เพิ่น อั่น คนละจักพัน
แล้วแต่เป็นแต่บางมื้อแม่มีเงินแม่ก็ให้ คันแม่บ่มีเงินแม่ก็บ่ได้ให้
อื
คันบ่ให้บ่มีจักสิเอาไสให้เนาะ
มอือ
แม่น
เพิ่นเวลาบ่มีเงินนี่เคยขัดแบบว่าเออบ่ไปโรงเรียนบ่
โด ยโดยโดย
ก็ไป
ไปคือเก่าแม่นบ่
ไป
ต่อแต่ว่าแม่นี่บ่มีเงินให้ซื่อซื่อเนาะ
อือ
อืม
อ่ะมีมีก็ไปบ่มีก็ไปสำหรับลูกเนาะ
โดยโดย
อืม
อืม เพิ่นก็คือสิคิดแบบว่าเพิ่นบ่มีพ่อเนาะ
อืม
มีแต่แม่ อ่า บางมื้อมีหลายก็ให้หลาย
ก็บ่เกินพันหนึ่งต่อคน คันว่ามีให้หั้นนะ
อืม
คัน
บ่เกินพันหนึ่ง
พัน พันหนึ่งนี่มันมีขายบ่
ข้าวต้ม
จักแหละก็
ราคาพันหนึ่ง
ขนม
สิมีขนมจีนขนมหยังเป็นแบบนั้นของเวียดของหยังหั้นแหละ
อืมขนมจีนขนมเวียดเนาะ คันว่าของไทยนี่สี่พันขึ้นไปแหล้วเนาะ
แม่น
อา โดย โดย โดย
ก็หั้นแหละเนาะ เราบ่มีเนาะ เด็ก แต่ว่าเด็กเพิ่นเด็กน้อยนี่ขอแต่มีเงินไปโรงเรียนส่ำนี้ก็เพิ่นก็ดีใจแล้วเนาะ อ่า มีเงินมีคำไปโรงเรียนคือหมู่
โดยโดยโดย
แต่เพิ่นก็คือว่าแหละทางแม่นี่ก็
อืม
อ่ะ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว พ่อก็บ่ค่อยเหลียวแลปานใดว่าซี้ซะเนาะ
โดยโดย
อ่า จุดสำคัญก็คือเนาะ ถ้าหากว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากช่วยก็ อ่า อุปกรณ์ส่งเสริมในการส่งเด็กน้อยเรียน อ่า ถ้าเป็นงานใหญ่ก็พู้นแหละหลังคาเรือนคือเพิ่นว่าหั้นแหละ อ่ะ ก็ช่วยกันไปเนาะ ถ้าหากเพิ่นเห็นคลิปนี้ก็ได้ หรือว่าผู้ใดเห็นแล้วอยากสร้าง อยากสร้างอยากสาเนาะ อยากว่าอยากมาร่วม อ่า ชีวิตคู่นำก็สามารถมาได้เนาะ คือทางเอื้อยนี่ก็พร้อมเสมอเนาะ
โดย
อ่า พร้อมเสมอ อือ โอเค
โดย โดย
สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่า อ่ะ รู้เรื่องรู้ราวเนาะ สำหรับ อ่า ทางเอื้อย เอื้อยหยังเกาะ
พู้นล่ะ
เอื้อยบุญหลายเนาะ
เอื้อยบุญดาย
อ่า ในกรณีการสร้างคู่นี่ก็พร้อม
อืม
ขอแต่ทางฝ่ายชายนี่มีความจริงใจและฮักแพง อ่า ต่อกันและกัน ก็บ่มีหยังข้อปัญหาหยังเนาะ อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะได้อำลาพาจากได้บัดนี้ อ่า มามื้อแรกก็ถือว่าใช้เวลาโดนไปหลายเติบ ก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเนาะบัดนี้เนาะ ไว้พ้อกันในคลิปหน้าเด้อ
โดยโดย
โดย อ่ะ สบายด
อ่า สบายดีเด้อ
ี